สวัสดีครับผมโปรเผ่าสิงห์นิสัยสุขครับพบกับท่านเป็นประจำนะครับมาอยู่ในช่วงแนะนำวิธีฝึกซ้อมกอล์ฟที่บ้านครับนะฮะดูซิว่าซ้อมกันยังไง ท่านเคยสังเกตไหมครับเวลา หมุนไหล่เนี่ย ท่านหมุนในแนวไหน นะครับ ไหล่ซ้ายกับไหล่ขวามันอยู่ในแนวเดียวกันมันติดกันถูกไหมคุณนานา
ถูกค่ะ
ไหล่ซ้ายไหล่ขวา
ค่ะ
ทีนี้ เวลาเรายืนจดเนี่ยเราต้องก้มแผ่นหลังถูกไหมอ่าลองก้มสิก้มแผ่นหลังหันข้างๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะก้มแผ่นหลังนะครับอ่าดึงก้นไปข้างหลังนี่อ่าก้มแผ่นหลังนี่นะครับ ท่านเห็นไหมครับแนวเนี้ยนี่ก็คือแกนนะครับนี่คือแกน ไหล่ทั้งสองข้างเนี่ยต้องหมุนรอบแกนที่ก้มนี้ นะครับมันถึงจะหมุนได้คล่องและมีพลังนะครับเวลาเราขึ้นเนี่ยอ่าคุณนาขึ้นไหล่ซ้ายจะลงถูกไหมครับอ่าขึ้น ลงเห็นไหมฮะไหล่ซ้ายลงไหล่ขวาอยู่ข้างบน ถูกไหมครับ เวลาลงเนี่ยท่านก็จะต้องเอาไหล่ขวามาอยู่ในแนวนี้เหมือนกันนะครับ นะครับอ่าหมุน เอี้ยวไหล่ขวาลงมาเอี้ยวเอี้ยว เห็นไหมครับมันต้องเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือ การเอี้ยวไหล่สำคัญมากอ่ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับให้เห็นทุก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  นะครับ เมื่อกี้ด้านข้างใช่ไหมครับ ทีนี้ด้านหน้า เห็นไหมครับ เวลาลงเนี่ย เห็นไหมฮะไหล่ซ้ายขึ้นไหล่ขวาลงลักษณะนี้นะครับแล้วก็สาดออกไป แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการเอี้ยวไหล่ขวาเนี่ยมันจะทำให้ท่านสวิงอินเอาได้ง่าย นะครับ ท่านเคยเห็นไหมครับที่เขาบอกว่าค่อมลงมาเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าไม่เอี้ยวก็ไหล่ขวาลงมาท่านค่อมลงมาเห็นไหมฮะไหล่ขวามันค่อมลงมาท่านจะต้องเอี้ยวไหล่ขวา เห็นไหมครับเอี้ยว ฝึกที่บ้านครับเอาไม้ค้ำไว้อย่างนี้นะครับแล้วท่านก็ลอง เหวี่ยงลอดเห็นไหมฮะ ให้ลอดข้างใต้นะครับอ่าคุณนานาลองทำสิอ้าวค้ำ เอามือค้ำ ไม่ค้ำสิค้ำแบบที่โปรทำอ่ะ เหยียดแขน อ่าแล้วเอี้ยวลงมาแล้วก็เอามือเหวี่ยงอ่าเอี้ยวไหล่ขวาหมุนเอี้ยวไหล่ขวาลงมา นี่อย่างลักษณะอย่างนี้ อ่าหมุนเอี้ยวมา อ่าเอี้ยว ฟ้าบเห็นไหมไหล่ขวามันจะเอี้ยวลงโดยอัตโนมัติ ฮ่า ไม่ต้องตวัดไม่ต้องตวัดเอี้ยวปั๊บเนี่ยลักษณะมุมในการเอี้ยวไหล่ เห็นไหมฮะ